สวัสดีค่ะ อยู่กับสมรชาแนล สมรชาแนลพามาเที่ยว ทะเลแหวกศีขรภูมินะคะ ตอนนี้ตะวันกำลังจะลับฟ้านะคะ FC ก็จะร้อนนิดนึงนะคะ ลมแรงนะคะ FC ลมแรง อยู่กับสมรชาแนลจ้า พามาเที่ยวทะเลแหวกศีขรภูมินะคะ คนก็เยอะอยู่นะคะ มาเที่ยวเยอะ เป็นที่เที่ยวใหม่ศีขรภูมินะคะ ที่เที่ยวใหม่ของศีขรภูมิก็คือทะเลแหวกห้วยอ่างเก็บน้ำห้วยลำพอกนะคะ FC ใครไม่เคยมาก็ลองมาดูนะคะศีขรภูมิเยื้องๆกับโรงพยาบาลศีขรภูมิถนนเส้น266อุ้ย226 ไปศรีสะเกษก็ได้อุบลก็ได้นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ไปสุรินทร์นะคะ ถนนผ่านไปกรุงเทพ อุบลศรีสะเกษสุรินทร์นะคะ เส้นเดียวกันหมด ยายพามาเที่ยวทะเลแหวกนะคะศีขรภูมิ สาวๆก็มาจากหลายที่นะคะนี่มาจากบุรีรัมย์ด้วยนะคะ มาจากลำชีมาจากสุรินทร์มาจากสำโรงทาบนะคะ คนกำลังมาเที่ยวเยอะเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ ยายก็มาชุดจากวัดนะคะ ไปวัดมา ไปทำบุญมาก็เลยไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าก็เลยได้มาชุดนี้นะคะ ยายก็อ้วนนิดนึงนะคะ พามาเที่ยวทะเลแหวก น้องๆก็มานี่จากเมืองทีก็มีนะคะนี่ มาจากเมืองทีมาจากหลายๆที่นะคะ FC คนเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้ำมันกำลังสวยเนาะคนก็เลยเยอะเริ่มมาเรื่อยๆนะคะ FC นะคะ วัยรุ่นก็เยอะค่ะ ทะเลแหวกศีขรภูมินะคะ ที่เที่ยวใหม่ของศีขรภูมินะคะ ใครไม่เคยมาก็ลองมาดูได้นะคะ FC นะคะ ก็ลองมาเที่ยวดูได้นะคะ ยายมาก็มาเจอ FC หลายคนนะคะนี่ก็เจอ FC หลายคนอยู่ เด็กๆก็ลงเล่นน้ำกันนะคะ บรรยากาศก็ถ้าไม่มีร่มก็จะร้อนนิดหนึ่งนะ ถ้ามากลางวันนะคะ ถ้ามาตอนเย็นก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ เนี่ยถ้ามาตอนนี้ไม่ค่อยร้อนนะคะ เพราะว่าตะวันมันจะลับฟ้าแล้วมาประมาณ5 โมงนะคะ5 โมงเย็นนะคะ5 โมงเย็นมันจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สมรชาแนลด้วยนะคะ ฝากดูคลิปให้ยายด้วยนะคะ คนก็มาเรื่อยๆนะคะ มาเรื่อยๆนะคะ มีส่วนมากจะเป็นเด็กวัยรุ่นนะคะ เด็กนักศึกษานักเรียนอะไรอย่างนี้นะคะ เยอะ เพราะว่าถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะนิดนึงนะคะ เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะ ถ้าปิดเทอมคนก็จะเยอะ คอยดูสงกรานต์นะคะ คนจะเยอะนะคะ ถ้าสงกรานต์ แต่ว่าถ้าสงกรานต์ก็จะร้อนแต่เขาก็มีเต็นท์ให้นั่งนะคะ มีเต็นท์ให้นั่ง ลมแรงนะคะ วันนี้ลมแรงนะคะ ตะวันสวยมากเลยนะคะ FC ตะวันจะลับฟ้าแล้วนะคะ ข้างบนก็จะมีร้านอาหารร้านขายของเยอะไปเลยนะคะ ของกินเยอะแยะไปหมดเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีอะไรกินนะคะ ของกินเยอะมาก มีเป็น10มีเป็น20กว่าเจ้านะคะ ของขาย ลองแวะมาเที่ยวดูนะคะ ทะเลแหวกศีขรภูมิเป็นแหล่งเที่ยวใหม่นะคะ ของศีขรภูมินะคะ ขนาดมาจากอุบลก็มีนะคะนี่มาจากอุบล ที่อุบลที่เที่ยวเขาก็เยอะนะ แต่เขาบอกว่าดูในคลิปแล้วสวยFC เขาก็มาให้เห็นเองนะคะ มาจากอุบลก็หลาย หลายครอบครัวเลยนะคะที่มาเที่ยวกันนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะลับฟ้าไปแล้วนะคะ ใครอยากมาก็มาได้นะคะ ศีขรภูมินะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมรชาแนลพามาเที่ยวทะเลแหวกศีขรภูมิค่ะ ตะวันจะลับแล้วนะคะ เพราะว่ายายมา5 โมงกว่าจะ6 โมงแล้วนะเนี่ยประมาณ5 โมงครึ่งแล้วนะคะ เด็กๆก็เล่นน้ำสนุกเสื้อเขาก็มีให้เช่านะคะ เสื้อชูชีพนะคะ ก็มีให้เช่า บรรยากาศก็โอเคนะคะ คนก็เยอะ บรรยากาศดีอยู่ค่ะ ใครไม่เคยมาก็ลองมาเที่ยวดูได้นะคะ ศีขรภูมิ นะคะ ยายก็จะชอบตรงไหนชอบแบบว่าบรรยากาศมันดีนะคะ ยายก็จะเข้ากล้องให้ FC ดูเป็นระยะระยะนะคะ ไม่ได้เข้าเยอะเพราะว่าตั้งกล้องก็กลัวมันล้มด้วยนะคะ ลมมันแรงนะคะ กลัวลมมันพัดกล้องนะคะ ก็จะระวังนิดนึงนะคะ FC นะคะ เพราะว่าลมมันก็แรงด้วยนะคะ FC นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์เด้อจ้ะอยู่กับสมรชาแนลตะวันกำลังจะไปแล้วนะ FC ตะวันจะลับฟ้าแล้วนะคะ ข้างบนก็จะมี ของกินเยอะเลยนะคะ FC ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นถนนไป นู่นฝั่งนู้นก็จะเป็นห้วยลำพอกนะคะ FC เป็นอ่างเก็บน้ำ มีสะพานเดินเหมือนกันค่ะทางโน้นนะคะ จะเป็นอ่างเก็บน้ำใหญ่ๆเลยนะคะ FC ยายสมรก็จะเดินแบบให้ FC ดูนะคะ ชอบไม่ชอบก็ต้องดูนะ เพราะว่ายายชอบ ชอบไม่ชอบก็ต้องดู เพราะว่ายายจะตั้งกล้องไว้แล้วยายก็จะเดินเข้ากล้องตัวเองนะคะ FC ก็ให้ดูบรรยากาศนะคะ คนมันเยอะขนาดไหนนะคะ ให้ดูบรรยากาศด้วยนะคะ ยายก็จะมาเป็นระยะระยะ อยากเข้าก็เข้าไม่อยากเข้ายายก็จะ เดินออกไปนะคะ FC ปิดก็ได้ ปิดก็ได้ แอร์เขาเปิดอยู่ ปิดก็ได้ สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับสมร ชาแนล พามาเที่ยวทะเลแหวกจ้า สวยค่ะ สวย ใครไม่เคยมาก็ลองมาดูนะคะ